สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 จะเป็นรางวัลที่ 1 แถวที่ 1 จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่ 7 จะเป็นแถวที่ 10 ถึงแถวที่ 18 จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้าย 3 ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง 4 ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่ 19 และแถวที่ 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 กันยายน 2564 ที่จะถึงนี้ ถูกมาแล้ว 8 งวดติดต่อกัน สำหรับคลิปนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง 3 เลขนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ใช้แถวที่ 4 บวกด้วยแถวที่ 6 2 ครั้ง บวกด้วยแถวที่ 13 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 19 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างตัวที่ 1 นะครับ บวกด้วย 3 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 2 บวกด้วย 4 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 3 เอามาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 1 เดือน 5 ปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่ 16 เดือน 4 ปี 64 7 บวก 7 เป็น 14 14 บวก 7 เป็น 21 21 บวก 2 เป็น 23 23 บวก 5 เป็น 28 ก็จะได้เลขเด่น 8 28 บวก 3 เป็น 31 ก็จะได้เลขเด่น 1 28 บวก 4 เป็น 32 ก็จะได้เลขเด่น 2 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่าง 18 เข้า 8 นะครับ เข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ 1 ต่อไปเป็นงวดที่ 16 เดือน 5 ปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคือวันที่ 1 เดือน 5 ปี 64 2บวก2เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก1เป็น10ก็จะได้เลขเด่น0 10บวก3เป็น13ก็จะได้เลขเด่น3 10บวก4เป็น14ก็จะได้เลขเด่น4ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่าง1 4เข้าเลข4นะครับเข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่2ต่อไปเป็นงวดที่1เดือน6ปี64ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่16เดือน5ปี64 5บวก9เป็น14 14บวก9เป็น23 23บวก8เป็น31 31บวก1เป็น32ก็จะเลขเด่น2 32บวก3เป็น35ก็จะเลขเด่น5 32บวก4เป็น36ก็จะได้เลขเด่น6ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่าง4 5เข้าเลข5นะครับปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่3งวดที่4ก็เข้าเลข7นะครับ งวดที่5เข้าเลข9เอาผมข้ามมางวดที่6เลยนะครับคืองวดที่16เดือน7ปี64ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคือวันที่1เดือน7ปี64 5บวก7เป็น12 12บวก7เป็น19 19บวก5เป็น24 24บวก2เป็น26ก็จะได้เลขเด่น6 26บวก3เป็น29ก็จะได้เลขเด่น9 26บวก4เป็น30ก็จะได้เลขเด่น0ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่าง70เข้าเลข0นะครับเข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่6ต่อไปเป็นงวดที่1เดือน8ปี64ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่16เดือน7ปี64 7บวก5เป็น12 12บวก5เป็น17 17บวก2เป็น19 19บวก7เป็น26ก็จะได้เลขเด่น6 26บวก3เป็น29ก็จะได้เลขเด่น9 26บวก4เป็น30ก็จะได้เลขเด่น0ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่าง69เข้าเลข9นะครับปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่7ต่อไปเป็นงวดที่วันที่16สิงหาคมที่ผ่านมาก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคือวันที่1สิงหาคม2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก6เป็น13ก็จะได้เลขเด่น3 13บวก3เป็น16ก็จะได้เลขเด่น6 13บวก4เป็น17ก็จะได้เลขเด่น7ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่าง2 3เข้าเลข3นะครับเข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่8มาดูนะครับสูตรนี้ เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างงวดที่1กันยายนที่ถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่16สิงหาคม 7บวก0เป็น7 7บวก0เป็น7 7บวก4เป็น11 11บวก2เป็น13ก็จะได้เลขเด่น3 13บวก3เป็น16ก็จะได้เลขเด่น6 13บวก4เป็น17ก็จะได้เลขเด่น7ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างงวดวันที่1กันยายนที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข3เลข6แล้วก็เลข7นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไปเลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขเด่นปักหลักหน่วยล่างทั้ง3เลขนี้ ได้มาจากการ คำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่างวดนี้จะเดินดีต่อไปหรือไม่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่างเลขเด่น2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนปักหลักร้อยบนปัก2ตัวบนแล้วก็3ตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลัก10ล่าง2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนหลักร้อยบน2ตัวบนแล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ